Kru Som UK นะคะครูส้มนะคะเป็น therapy อยู่ที่ประเทศอังกฤษนี้นะคะ แล้วก็ครูส้มเนี่ย มีประสบการณ์นะคะทางด้านการนวดบำบัด แล้วก็นวด รักษาปรับสมดุลธรรมชาติในร่างกายของเรา แล้วก็ข้อเด่นเนี่ยของการนวดผ่อนคลายเนี่ยตัวหลักๆเลยครูส้มอ่ะสามารถที่จะแนะนำสอนนะคะเกี่ยวกับเรื่อง Reflexology คือการกดจุดสะท้อนนะคะ ปรับในเรื่องของเลือดน้ำเหลืองฮอร์โมนในร่างกายของเรา เมื่อสามารถเช็คเส้น เช็คอวัยวะภายใน แก้อาการนะคะ บาดเจ็บในร่างกายข้างใน โดยที่เราจะใช้การนวดผสมผสานนะคะกับศาสตร์ของ Healing ทางตะวัน ตกนี้ ซึ่งครูส้มเนี่ยมีความชำนาญเชี่ยวชาญมากว่า 10 กว่าปีแล้วนะคะ แล้วครูส้มเนี่ยเห็นโอกาสดีๆนะคะสำหรับทุกคนเพื่อที่จะได้สามารถมาเรียนรู้ step by step แบบง่ายๆ แต่ว่า คุณภาพเต็มเปี่ยมแล้วมีประโยชน์ต่อเรา แล้วสามารถที่จะเอาไปสร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับครอบครัวได้ด้วย ถ้ายังไงติดต่อสนใจ inbox ทาง Facebook มาทางครูส้มนี้นะคะ วันนี้ครูส้มก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ แล้วก็โอกาสหน้าครูส้มก็จะมาแบ่งปันความรู้ง่ายๆ เกร็ดเล็กๆนะคะ ให้กับ ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมต่อไปขอบคุณค่ะ